ธรรมชาติเป็นสิ่งสวยงาม มองแล้วทำให้เกิดความชุ่มชื่น รื่นรม ไม่ว่าจะเป็นดอกไม้ ไม้ประดับ หรือลูกไม้ เม็ดไม้ต่างๆ ที่แต่งแต้มอยู่บนต้นไม้ กิ่งไม้ เมื่อกาลเวลาผ่านไป มันก็จะร่วงหล่นลงบนพื้นดิน แล้วมนุษย์เราก็จะชื่นชมกับลูกไม้ ที่งอกใหม่บนต้นเดิมๆ อย่างนี้เป็นวัฏจักร ใครบ้างจะทราบว่า เมื่อเหล่าลูกไม้เหล่านี้ร่วงหล่นลงไปแล้ว เราสามารถที่จะสร้างสรรค์สิ่งประดิษฐ์จากมันได้ จากสิ่งไร้ค่าที่ถูกทอดทิ้ง ให้กลายเป็นวัสดุชิ้นใหม่ ศิลปะประดิษฐ์ชิ้นใหม่ที่สร้างคุณค่า และยังสร้างอาชีพให้กับเราได้ด้วย จากเม็ดไม้หลากหลายชนิด ล้วนถูกสร้างสรรค์ แต่งแต้มขึ้นมาให้เป็นศิลปะประดิษฐ์ชนิดต่างๆ ที่วางอวดโฉมให้ผู้ที่ผ่านมาได้ชื่นชม รอยยิ้มบนใบหน้าของผู้คนที่ได้รับชมงานศิลปะจากร้านเม็ดไม้ขำๆธรรมชาติ ก่อให้เกิดความสุขในใจแก่ชายหนุ่มวัยกลางคน เจ้าของผลงานศิลปะจากงานเม็ดไม้ได้เป็นอย่างดี เรื่องราวที่นำเสนอผ่านตัวการ์ตูนเม็ดไม้ เมื่อทุกคนได้พบเห็นต้องยิ้มด้วยความประหลาดใจ ด้วยลูกเล่นที่หลากหลายในงานสร้างสรรค์ โดยเฉพาะในรูปแบบของการหยอดเหรียญเพียงครั้งละ10 บาท เหล่าตัวการ์ตูนเม็ดไม้จะทำการแสดงให้คนที่เดินผ่านมาได้ดู เด็กน้อยทั้งชายและหญิงจดจ่ออยู่กับการได้เห็นของเล่นที่แปลกด้วยความสงสัย ที่เพียงแค่หยอดเหรียญ10 บาท ลงในช่องหยอดเหรียญ รอบแล้วรอบเล่าที่พ่อแม่จูงลูกหลานเข้ามาหยอดเหรียญอีก10 บาท แล้วยืนมองสิ่งประดิษฐ์ชิ้นแปลกอย่างพินิจพิเคราะห์
ค่ะก็พอเห็นครั้งแรกก็ตื่นเต้นดีค่ะ เป็นศิลปะที่หาดูได้ยากค่ะ เด็กสมัยนี้ไม่ค่อยได้ดูกันนะคะ
เห็นว่าเป็น สิ่งที่แปลกนะคะ เพราะว่าประเพณีอย่างนี้ไม่ค่อยได้มี ในประเทศแล้วอะค่ะ แล้วที่นี่เขาก็รู้สึกว่า อะไรอะ ยังธรรมชาติอยู่นะคะ การตกแต่งไอเดียของเขาก็เป็นวัฒนธรรม ของชาติเราจริงๆอะค่ะ แล้วอุปกรณ์ที่เขาใช้ก็จะเป็น ของที่มาจากธรรมชาติ ไม่ได้เป็นของประดิษฐ์ที่สมัยใหม่อะนะคะ แต่ว่า ไอเดียหรือการทำ น่ารักษาเอาไว้อะค่ะ เพราะเราไม่ค่อยได้เห็น บ่อยๆ หรือ ที่อื่นๆ นะคะ ก็มีแต่ในของเราเท่านั้นเอง ก็ชอบมาหาพอมองเห็นแล้วก็ สนใจ
คือเป็น ไอเดียที่ดีมากเป็นการนำเสนอที่ทำให้เราเห็น วัฒนธรรมต่างๆนะครับ เช่นหนังใหญ่ การทำนาเกลือ การทำน้ำตาล โดยที่ออกมาในตู้แค่นี้ ซึ่งเป็นอะไรที่ คิดได้ไงอ่ะมันแบบทำให้เยาวชนได้เห็นนะอย่างน้อยนาเกลือเนี่ย มันหายไปแล้วแต่ก็รู้ว่าการกรอบเกลือเป็นยังไง หนังใหญ่เป็นยังไง กับเพลงที่เอาเข้ามาด้วยในการใช้เพลงเป็นสื่อสุดยอดครับ
ความสุข ที่ได้จากการทำงานตัวนี้เป็นความสุขที่สุดยอดผมว่าหลายคน ใฝ่หาแต่บางคนอาจยังหาโอกาสให้ตัวเองไม่ได้ความสุขที่ผมได้มากสุดเลยคือความสุขจากการทำงาน ความสุขที่ได้ ทำงานอยู่ที่บ้าน ความสุขที่เราสามารถเผยแผ่องค์ความรู้ต่างๆให้กับคนที่ว่ามาเรียนรู้กับเรา ซึ่งหลายๆคนเนี่ยถวิลหามากผมเชื่ออย่างนั้น ผมว่าอยากให้ ทุกคนน่ะ จะมีพรสวรรค์ที่ติดตัวมาแต่ละคน ผมเชื่ออย่างนั้น เราลองกลับไปดูตัวเองครับว่าเรามีพรสวรรค์ตรงนั้นยังไง แล้วงัดพรสวรรค์ตรงนั้นเอาออกมาให้ ทุกคนได้รับรู้ครับ
นันหรืออนันต์รอดพาที อดีตวิศวกรหนุ่มผู้หันหลังให้แก่อาชีพที่มั่นคง เข้าสู่อาชีพและงานที่เขารัก จากการที่เป็นคนช่างสังเกตและมองหาสิ่งใหม่ๆอยู่ตลอดเวลา จึงเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ชายคนนี้เกิดแนวความคิดสร้างสรรค์งานศิลป์เม็ดไม้ จากวัสดุที่เหลือใช้ในท้องถิ่น พัฒนาและประดิษฐ์เป็นชิ้นงานที่แปลก ยึดหลักการสร้างความสุขและรอยยิ้มจากผู้ที่ได้สัมผัสชิ้นงาน อาศัยพื้นความรู้เดิมที่ได้ร่ำเรียนมาด้านวิศวกรรมไฟฟ้า บวกความรักในงานศิลปะ ชอบสร้างสรรค์งานศิลปะมาตั้งแต่เด็กๆ โดยเฉพาะงานที่แสดงถึงเอกลักษณ์ของความเป็นไทย จึงก่อเกิดเป็นงานศิลปะเม็ดไม้ขึ้นมา ความโดดเด่นของเหล่าตัวการ์ตูนที่ผลิตจากเม็ดไม้ที่เคลื่อนไหวได้ราวกับมีชีวิต ถือว่าเป็นจุดเด่นให้กับร้านเม็ดไม้ขำๆธรรมชาติได้เป็นอย่างดี ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติที่แวะเวียนเข้ามา ให้ความสนใจเป็นอย่างมากกับสิ่งที่สะท้อนออกมาของงานศิลปะเม็ดไม้ ในรูปแบบของวิถีชีวิตของคนไทยในอดีต ถ่ายทอดให้เห็นภูมิปัญญาท้องถิ่น แนวทางในการดำเนินชีวิตและการประกอบอาชีพ นอกจากนี้ยังสอดแทรกสำนวนสุภาษิตไทย การสร้างจิตสำนึกรักเมืองไทย รักความเป็นไทยลงไปในชิ้นงาน โดยเฉพาะวิถีชีวิตของชาวสมุทรสาคร ภายใต้แนวคิดการใช้สิ่งของที่เหลือใช้ให้เป็นประโยชน์ เพื่อสร้างชิ้นงานซึ่งสามารถสร้างอาชีพอิสระได้ในสภาพสังคมและเศรษฐกิจในปัจจุบัน
ถามว่าทำไมผมถึงชอบผมถึงรักงานศิลปะ ได้แรงบันดาลใจอะไรมาจากไหนมันเกิดจากความชอบในวัยเด็กเป็นคนที่ชอบงานศิลปะ มานาน แต่ผมก็ไม่เคยได้รับ การเรียนรู้จากสถาบันต่างๆ เกิดจากการเรียนรู้จากหนังสือจากตำราของตัวเองมากกว่าถามว่าแล้วทำไมเราถึงได้ไม่ไปเรียน ยุคนั้นเป็นยุค ผมเป็นยุคที่ว่าเราอยู่ตามบ้านนอก โอกาสที่เราจะเข้ามาเรียน งานศิลปะ ก็ไม่รู้ที่ไปที่มาว่าเราจะไปเรียนหรือเราจะไปศึกษาที่ไหน ยุคนั้นผมก็ เข้าวิทยาลัยเทคนิคก็เหมือนว่าเพื่อนชวนเราก็เฮตามกันไป ก็จนไปจบป.ตรีไฟฟ้า ก็จนทำงานแต่งานศิลปะเราก็ยังคงทำของเราอยู่ ทีนี้ทำไปทำไปทำไปก็เกี่ยวกับงานไทยๆอย่างเดียววันหนึ่งก็มาเห็น ลูกตีนเป็ด ตามต้นไม้ ก็รู้สึกว่ามันน่าจะเป็นงาน น่าจะเอามาสร้างมูลค่าให้ตัวของมันมากกว่า ก็โดย นึกถึงในวัยเด็กว่าเราก็เคยเอามาต่อเล่นเอามาทำเป็นรูปสัตว์ต่างๆ ทีนี้ ก็เลยมีความคิดว่าเราลองทำดูซิ ทีนี้ทำจนเยอะเยอะมากๆเลย ก็เอาไปลองขายอยู่ที่ ตลาดน้ำ โดยใช้ราคาเทียบเคียง กับงานกะลาเขา ทีนี้งานกะลา เราก็เห็นว่าเขาทำกันเยอะแล้วเราต้องทำอะไรที่มันแตกต่างตรงนั้นก็เลยทำตรงเนี้ยทำมาเรื่อยๆแต่ตอนนั้นผมก็ยังทำงานประจำอยู่ นี่ทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆทำ จากควายตัวเดียวๆทีนี้เราก็เริ่มสร้างตัวละครเพิ่มขึ้นมาอีก เพื่อที่ว่าให้เกิด สร้างเรื่องราวขึ้นมาสร้างเรื่องราวในแง่ของงานสุภาษิตสำนวนไทย เป็นงานแรกๆเริ่มเลย ส่วน การเคลื่อนไหว เป็นการพัฒนามาจากงานที่ทำอยู่ ถามว่าแล้วงานเคลื่อนไหวเนี่ย เราคิดได้ยังไงเราทำได้ไงต้องขอบใจนักท่องเที่ยวมีอยู่คนหนึ่งวันหนึ่งเขาเดินมาดูงานของผม แล้วเขามาจับงานของผมโยกเล่น ผมก็เลย ถามว่าน้องดีไหม เขาก็บอกว่าน้องดีแต่ทีเนี้ยน้องเขาก็บอกว่า พี่คะทำไมพี่ไม่ทำให้มันเคลื่อนไหวได้ล่ะ นี่ก็เลยได้แรงบันดาลใจมาประกอบว่าเรามีความรู้เรื่องงานไทยๆ มากมายตัวอย่างเช่นความรู้เรื่องหนังใหญ่วิถีชีวิตแบบชาวบ้านการทำนาเกลือการทำน้ำตาลโตนด ซึ่งเป็นการสะสมความรู้มาตั้งแต่วัยเด็กก็เลยเอามาผนวกใช้ กับตรงนี้แล้วสร้างเป็นเรื่องราวขึ้นมา ชุดแรกเลยก็คือชุดวิถีชีวิตแบบชาวบ้านเกี่ยวกับ การทำนาข้าว และทีนี้ก็มีการพัฒนา ลองผิดลองถูกมาจนเป็นงานถึงปัจจุบัน ส่วนวัตถุดิบที่เราใช้เนี่ย ประกอบไปด้วยลูกตีนเป็ดหลักๆเลยเพราะเป็นไม้ในท้องถิ่น 2เป็นลูกสารพีน้ำ 3ลูกเม็ดมะค่า 4เม็ดแตง 5เปลือกลำไยแล้วก็ ชิ้นส่วนของมะพร้าวใช้ได้เกือบทุกอย่างเลยตัวอย่างเช่นหนวดมะพร้าว ทลายมะพร้าวดอกมะพร้าวจุกมะพร้าวนี่ใช้ได้แทบทุกส่วนลูกตาลตะโนดสารพัดเลยครับที่ว่า เราเห็นมันตกหล่นอยู่ในชุมชนหรือว่าตามสถานที่ต่างๆ ซึ่ง หลายคนเขามองว่ามันอาจจะไม่เป็นประโยชน์แล้วแต่ผมมองว่านั่นคือประโยชน์ ขั้นตอนในการทำงานนะครับก็เราจะต้องจัดเตรียมวัสดุอุปกรณ์เราต้องคิดก่อนว่าเราจะทำเรื่องอะไรเราจะทำเรื่องอะไรเนี่ยเราจะต้องเตรียมวัสดุอะไรบ้าง ก็คืองานที่เรากำลังจะสาธิตตรงนี้ก็คือเป็นการทำควายจากลูกตีนเป็ด ก็จะประกอบไปด้วยลูกตีนเป็ด ลูกตีนเป็ดที่เราได้มาใหม่ๆเนี่ย จะมีคราบของขี้โคลน คราบของเปลือกที่ว่าห่อหุ้มเขาเนี่ยมันจะมีขุยๆที่ว่าติดมาด้วยฉะนั้นเราจะใช้แปรงลวดเนี่ยเป็นตัวขัดออกให้หมดก่อน หลังจากนั้นเราจะใช้กระดาษทราย ขัดถามว่าอ้าวแล้วทำไม เราใช้แปรงลวดขัดแล้วแล้วทำไมเราต้องใช้กระดาษทรายขัดซ้ำอีกกระดาษทรายเนี่ย เป็นตัวที่ทำให้เกิดลายขึ้นบนลูกตีนเป็ด ซึ่งลูกตีนเป็ดธรรมดาเนี่ยมาเนี่ย ผิวก็จะไม่ขาว ฉะนั้นเราจะขัดผิวของเขาให้ขาวให้เห็นลายเส้นของเนื้อของลูกตีนเป็ด เราก็จะขัดไปเรื่อยๆขัดไปแบบว่าให้รู้สึกว่าลายขึ้นรอบลูกแล้วแล้วเราก็พอ ส่วนขาของควายเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยตะเกียบใช้ตะเกียบที่เหลือใช้นี่แหละ เอามาเสียบทำเป็นขา แล้วก็พันด้วยเชือกฝ้ายนะครับพันด้วยเชือกฝ้ายเสร็จ แล้วก็ ถ้าเราพันด้วยเชือกฝ้ายเสร็จทีนี้เราก็เข้าสู่กระบวนการของการทำหัวควาย ที่น้องกำลังทำอยู่นะครับก็คือหัวควายเนี่ยเราทำจากก้านของทลายมะพร้าว ก้านของทลายมะพร้าวนะครับโดยการที่ว่าเรานำมาปอกเปลือก ออกให้หมด แล้วก็ใช้กระดาษทรายเนี่ยขัดผิวให้เรียบ แล้วก็ใช้มีดเป็นตัวถาก ให้เข้ารูปแบบรูปทรงของหัวของควาย เมื่อเราได้รูปแล้วก็จะทำการเลื่อยหัวควายแล้วก็ มาลบเหลี่ยมตามมุมต่างๆให้เข้ารูป ที่เราต้องการ แล้วก็ใช้กระดาษทรายเป็นตัวขัดให้พื้นผิวเรียบ สาเหตุที่เราต้องใช้กระดาษทรายขัดให้พื้นผิวเรียบเนี่ยเพราะว่าเราจะต้องให้ สีลงที่หน้าเวลาเราใช้พู่กันลากเส้นเนี่ย เส้นจะได้ไม่สะดุดเพราะว่าพื้นผิวเขาจะเรียบ สีลงที่หน้าเวลาเราใช้พู่กันลากเส้นเนี่ย เส้นจะได้ไม่สะดุดเพราะว่าพื้นผิวเขาจะเรียบ แล้วก็เมื่อหัวเสร็จเพ้นเสร็จสีแห้งดีเรียบร้อยเราก็มานำประกอบเสียบเข้าไปนี่ที่ตัวลูกตีนเป็ด สีที่เราใช้ก็เป็นสีโปสเตอร์เป็นสีโปสเตอร์กันน้ำ ใช้สันมือที่เราถือพู่กันเนี่ย วางบนพื้นผิวที่ว่าเรียบๆสามารถไม่ทำให้มือเราสั่น หรือว่าเคลื่อนไหวได้ส่วนอีกมือหนึ่งที่เราจับวัตถุดิบเนี่ย ให้เราไปค้ำกับพื้นผิวที่เรา ใช้มือขวาวางเนี่ย ซึ่งจะลดการสั่นของมือไปได้เยอะ ตรงนี้ก็เป็นการเพ้นลูกตานี้ก็เป็นการเพ้นฟัน หรือว่ารอยยิ้มของควาย ถามว่าทำไมเราต้องทำควายด้วยผมว่าควายเนี่ย มันเป็นตัวที่ว่ามันเป็นคำเปรียบเทียบคำกระทบกระแทก ของคนไทยฉะนั้นถ้าเราจับตรงนี้มาเป็นโมเดล ซึ่งเราเห็นมันก็เหมือนตัวตลกตัวหนึ่งอะสามารถสร้างรอยยิ้มได้เลย นี่เราจะเจาะ เสียบเขาควายเสียบหัวควายลงไปที่ตัวควาย เจาะเป็นรูแล้วเราใช้ตะเกียบเป็นสลักเหมือนเดิมงานเราเน้นการที่ว่าเรามีสลัก อุดเข้าไปเพื่อว่าเสริมความมั่นคงแน่นอนถึงจะไม่มีกาวเราก็อยู่ได้เลยประมาณนี้ นี่เราก็เสียบไปที่ตัว วิธีการตั้งราคาก็เราจะตั้งราคาหนึ่งจากความยากง่าย แล้วก็ใช้เวลาเป็นตัวกำหนดว่าผลงานแต่ละชิ้นเนี่ยใช้เวลา มากน้อยนานแค่ไหนเอาเป็นตัวตั้งราคา
สิ่งสำคัญที่สุดของชายหนุ่มนักสร้างสรรค์คนนี้คือ การได้ทำงานในสิ่งที่ตัวเองรักอยู่ที่บ้านเกิด การได้ถ่ายทอดภูมิปัญญาท้องถิ่นผ่านงานศิลปะ มีความสุขกับการสร้างสรรค์งาน สุขกับการได้เห็นรอยยิ้มเสียงหัวเราะของคนที่เข้ามาชมงาน
หน้าร้านมีอยู่ที่ตลาดน้ำท่าคาแล้วก็ มีพี่คนหนึ่งเขาชอบงานศิลปะเขาเป็นเจ้าของร้านอาหารบ้านคุ้งน้ำทีนี้เขามาเห็นงานของผมเขาสนใจเขาก็เลย ให้เอาไป นำเสนอที่ร้านเขา แล้วก็แหล่งจำหน่ายที่3ก็คือเป็นหน่วยงาน ของกรมพัฒนาชุมชนให้เราไปออกงานเป็นการเป็นโอท็อปไปออกงานตามสถานที่ต่างๆ แล้วก็หน่วยงานทางการศึกษาตามมหาลัยต่างๆ มีชาวต่างชาติเนี่ยสนใจกันมาก ถามว่าเราอยากจะ โกอินเตอร์ไหม ก็อยากครับแต่ว่าเราต้องมีคนนำเสนอให้เราอ่ะเพราะเราก็ส่วนใหญ่เราจะหนักเน้นไปทางการผลิตมากกว่าน่าจะมีแบบว่าคนแนะนำมีหน่วยงานเข้ามารับผิดชอบ หรือว่ามาชี้นำให้เราเงี้ยว่าเราสามารถทำได้แบบนี้หรือว่าดีกว่านี้หรือว่าไปได้มากกว่านี้ครับ มีการอบรมมีนักศึกษามาดูงานมีเป็นวิทยากรไปตามมหาลัยไปต่างๆไปหลายที่ครับแล้วแต่ว่าหน่วยงานไหนที่ว่าสนใจแล้วก็เชิญเราไปยินดีที่จะ ให้ความรู้ ถามว่ากลัวคนเลียนแบบไหมผมคิดว่างานพวกนี้มันเหมือนลายมือลายมือเนี่ยมันฟ้องไปที่ผลงาน ฉะนั้นเอกลักษณ์ของแต่ละคนจะไม่เหมือนกัน อย่างน้อยถ้าเขาได้ ความรู้ไปเขาอาจไปประกอบอาชีพตรงนี้ซึ่งเราก็ไม่ค่อยได้ไปเน้นตรงนี้มากมายครับไม่ห่วงครับ
ศิลปะจากเม็ดไม้ที่ประดิษฐ์สร้างสรรค์ขึ้นมาจากจินตนาการผ่านการเรียนรู้และประสบการณ์ชีวิต หลอมรวมออกมาเป็นศิลปะประดิษฐ์ที่ถ่ายทอดผ่านศิลปะวัฒนธรรมในแง่มุมต่างๆที่หลากหลายล้วนเป็นศิลปะอันทรงคุณค่าที่ฝากไว้ให้มนุษย์เราได้พึงระลึกไว้ว่า สิ่งต่างๆจากธรรมชาติมิใช่สิ่งไร้ค่าที่สูญเปล่าเสมอไปหากมันยังประโยชน์ให้กับผู้ที่เห็นคุณค่าของมันเท่านั้น ดังเช่นมอเม็ดไม้ศิลปะประดิษฐ์เหล่านี้ ซึ่งแม้ความรู้ที่ได้จากเม็ดไม้แม้ไม่ได้ถูกบรรจุไว้ในหลักสูตรในมหาวิทยาลัย แต่สิ่งสำคัญ คือการได้เรียนรู้และสร้างสรรค์ชิ้นงานจากสิ่งใกล้ตัว ผสมผสานกับความคิดสร้างสรรค์ ถ่ายทอดวิถีชีวิตของชุมชน สู่สายตาผู้คนที่ผ่านมาอย่างร้านเม็ดไม้ขำๆธรรมชาติ นี่คือสิ่งที่ได้จากมหาวิทยาลัยชีวิตที่แท้จริง เพียงแค่มองให้เห็นความงดงามจากธรรมชาติ นำมาสร้างสรรค์ถ่ายทอดเป็นเรื่องราว ก่อให้เกิดงานศิลปะที่ทรงคุณค่า ดังคำกล่าวที่ว่า จินตนาการสำคัญกว่าความรู้